สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องบรรยากาศอีกแบบหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังติ <laughs> อยู่ข้างป่าพี่น้อง <laughs> นะครับระหว่างทางกลับบ้านเนาะเห็นเขาเจ้า ไถกบต่อเฟืองอยู่หน้านะครับ ก็เลยมี คิดได้ว่าสิพาพี่พาน้องสิเอาสาระอิหยังมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เนาะ นะครับ พี่น้องคงเคยจะได้ยินคำเว้าที่ว่า ทำนาปรังมีแต่ซังกับหนี้ ทำนาปีมีแต่หนี้กับซังว่าซั่นว่าซังนี่ที่นี่หมายถึงกับตอซังข้าวหรือต่อเฟืองนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเฮ็ดนาปังนะครับมีได้แต่ต่อเฟืองกับหนี้ว่าซั่นว่า เขาก็บ่พอสิได้เงินก็บ่พอสิได้ว่าซั่นเด้ หันมาทำนาปีหน้าปีก็คือหน้าที่ทำตามฤดูกาลเนี่ย ก็ยังแต่หนี้กับต่อเฟืองคือเก่าว่าซั่นว่าเอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ <laughs> คำกล่าวนี่ บ่แม่นนักปราชญ์ราชเมธีทางใดกล่าวไว้เด้พี่น้อง แต่เป็นตัวเกษตรกรนั่นละกล่าวขึ้นไว้เพื่อประชดเจ้าของว่าซั่นเป็นจังไดแท้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือทุกข์คือยากแต่คือมีแต่ ต่อเฟืองกับหนี้แท้ๆก็เว้าประชดเจ้าของซื่อๆนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นคำเว้าที่ทำลายกำลังใจทำลายความรู้สึกของเกษตรกรเองเนาะ คำเว้าประชดซื่อๆนะครับ เอามื้อนี้นะครับจะมาเอ่ยถึงตอซังข้าวหรือตอเฟืองนั่นเองนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับขวัญใจชาวทุ่งได้ไปตั้งอำเภอนะครับเห็นเขาเจ้าเผาควนกุ๊บควนกอมอยู่ ก็เลยถามว่าเผาเฮ็ดหยังเผาถิ่มซื่อๆนี่นะเพื่อให้มันไถง่ายแต่แปลนแล้วก็สนุกไถว่าซั่นเด้ ถือข้อเจ้าของรถไถไปหยังเพราะว่าไถง่ายนะครับ ซึ่งก็หารู้ไหมว่าการเผาตอเฟืองถิ่มก็คือการเผาปุ๋ยถิ่มเผาเงินถิ่มนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนื่องจากว่า ในการเฮ็ดนาแต่ละครั้งนะครับสิ่งที่เหลือจากหลังจากเก็บเขาไปแล้วก็ต่อเฟืองกับเฟืองเขาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเขาเจ้าก็มีการคำนวณคร่าวๆแล้วว่า หน้าหนึ่งไร่นะครับจะมีต่อเฟืองกับเฟืองเขานี่ประมาณ400ถึง600กิโลก็ประมาณครึ่งตันนะครับพี่น้องซึ่งเป็นเฟืองเป่าๆนะครับซึ่งพี่น้องเขาเผาถิ่มเนาะ ประมาณครึ่งตันนะครับซึ่งถ้าเฟืองตัวนั้นหรือตอซังเขาตัวนั้นนะครับเอามาเฮ็ดปุ๋ย นะครับพี่น้องเขาก็จะได้ปุ๋ย ประมาณ100กิโลนะครับ ประมาณ100-200กิโลนะครับจะเป็นปุ๋ยหมักนะครับบำรุงดินได้เป็นอย่างดีแต่อันนี้พี่น้องเขาไปเผาถิ่มเนาะนะครับ ซึ่งเกิดผลเสียหลายอย่างนะครับซึ่งขวัญใจชาวทุ่งจะได้บอกปันฟังนะครับ ไอ้ผลเสียจากการเผาตอซังเนี่ยนะครับซึ่งหลายๆหน่วยงานก็ตระหนักดีโดยเฉพาะว่าจะเป็น หน่วยงานเกี่ยวกับการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะกรมพัฒนาที่ดินเอ้ยกรมส่งเสริมเอ้ยกรมวิชาการเอ้ยเขาเจ้าก็ บอกอยู่แล้วว่ามันมีผลเสียจังไดนะครับ ที่จริงแล้วในเฟื่องเขาเนี่ยนะครับในตอซังเขาในเฟื่องเขาก็มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์สำหรับพืชอยู่ในพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ ธาตุโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุบำรุงหมากบำรุงผลนี่มีอยู่ประมาณ 1.5% นะครับก็ถือว่าสูงอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเผาถิ่มก็คือเผาปุ๋ยถิ่มนั่นเองนะครับ <coughs> ผลเสียของการเผาต่อเฟืองนะครับ พี่น้องอันแรกละคือ นะครับเผาปุ๋ยเผาเงินถิ่มนะครับ ทำลายโครงสร้างของดินเฮ็ดให้โครงสร้างของดินเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าความร้อนนะครับ ได้ไปเฮ็ดให้น้ำในดินระเหยไปเนาะพี่น้องเนาะเมื่อน้ำระเหยไปนะครับ ก็คงจะเหลือแต่ความแน่นความแข็งของดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดให้ไถยากนะครับคันสิเว้าไปในระดับต่อๆไปก็คือไถยากบ่แม่นไถง่ายในที่นี้หมายถึงบ่เครื่องหยังนั่นเด้นะครับไถยากก็คือเมื่อดินมันแน่นมันแข็งนะครับก็ยากต่อการไถการพรวนพี่น้องเขาจะเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นอีกนะครับ อันที่สองนะครับ ทำลายอินทรีย์วัตถุในดินนั่นก็คือเฟือง ต่อเฟืองนั่นเองครับแทนที่จะได้อินทรีย์วัตถุปรับปรุงโครงสร้างดินบำรุงดินก็กลับถูกเผาถิ่มไปซื่อๆสามนะครับทำลายปุ๋ยในดินก็คือความร้อนในการเผานะครับ จะไปทำลายธาตุอาหารบางธาตุให้กลายเป็นก๊าซเป็นหยังแล้วก็ระเหยหนีไปซึ่งง่ายต่อการสูญเสียนะครับพี่น้อง ต่อมาก็คือทำลายจุลินทรีย์ หรือซากสิ่งมีชีวิตในดิน สิ่งมีชีวิตในดินที่จะเป็นประโยชน์ในการ พลิกการพรวนการย่อยการยังของเฮานี่นะครับทำลายไปนะครับ โดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่ม ที่บ่ทนร้อนเนาะถือไฟเผาตายนะครับพี่น้องนะครับเสีย ซื่อๆนะครับสรุปแล้วการเผาก็คือบ่ดีนั่นแหละครับพี่น้องอันต่อมาก็คือ ทำลายสั้นบรรยากาศของโลกก็จะเนื่องจากควันไฟ หลังเทื่อไฮหน้าอยู่เลาะทางเนาะพี่น้องเนาะ ควันก้มกันใส่ถนนรถมาบ่เห็นหงต่ำกัน <laughs> เกิดอุบัติเหตุอีกนะครับทำลายเฮ็ดให้โลกร้อนขึ้นนะครับนี่คือผลเสียของการเผาต่อเฟืองเนาะแต่ผลดีได้ป่ะนี่นะครับผลดีก็คือได้อินทรีย์วัตถุในดินซอยปรับปรุงดิน ปรับค่า pH ของดินนะครับเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์เป็นแหล่ง ธาตุอาหารพืชดูดซับธาตุอาหารพืชสรุปแล้วก็คือการไถกบต่อฟางนี่เป็นการเพิ่มปริมาณ นะครับเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินเฮ็ดให้ดินนั่นดี ลดการใส่ปุ๋ยเคมีลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็จึงฉะนั้นจึงมีการรณรงค์กันเพื่อ ไถกบต่อฟางข้าวนะครับอย่าเผาถิ่มเพราะว่าการเผาต่อฟางข้าวถิ่มก็คือ ก็ให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับ สรุปแล้วก็คือเกษตรกรจะมีหนี้เพิ่มขึ้นนั่นเอง เนื่องจากว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อปุ๋ยเคมีใส่เสริมลงไปเนื่องจากว่าดินมันขาดความอุดมสมบูรณ์ อินทรีย์วัตถุกับบ่มีนะครับมีของดีเผาถิ่มเสียเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเกิดจากความมักง่ายความรู้เท่าบ่ถึงการความจังไดก็แล้วแต่ละนะครับ พี่น้องนะครับสรุปแล้วก็คือ พี่น้องสูญเสีย สิ่งดีๆไปจากให้จากหน้าเนาะ นะครับฉะนั้น จึงอยากให้พี่น้องเฮาไถกบนะพี่น้องนะครับฝนลงซอแซมมาเนี่ยดินอ่อนมาเนี่ยก็ไถกบนะครับพี่น้องมีน้ำมักน้ำหยังก็หดลงไป เพื่อ ย่อยสลายเฟื่องเขานะครับ คือแปลงนี้เพิ่นมีการไถกบนี่นะพี่น้องนะครับ มีการวิเคราะห์วิจัยมาแล้วว่าการไถกบต่อฟางเนี่ยจะช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวขึ้นทุกๆ ปีบางทีพี่น้องอาจจะบ่ทันหูจักดอกปีกายได้ 40 ถังปีนี้ขึ้นเป็น 43 ถังเว้ยว่าซั่นไถกบตอฟางมาเนี่ยครับก็ซึ่งหลายๆแปลงเขาเจ้าทดลองมาแล้วครับปรากฏว่าได้ผลจริง ลดปุ๋ยเคมีลงจริงนะครับพี่น้องเมื่อลดปุ๋ยเคมีเนี่ย กับนั่นก็หมายถึงว่าการที่เขาจะไปกู้หนี้ยืมสินมากกับเผาๆลงอะนะเพราะว่าปกติแล้วพี่น้องเฮ็ดนาเนี่ย จะไปกู้เงินกับนายทุน ส่วนมากจะเน้นไปที่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งพี่น้องเขาก็ละเลยปุ๋ยธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะโดยการเผาถิ่มนี่แหละ นะครับก็เลยเฮ็ดให้ พี่น้องเฮามีต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะครับฉะนั้นการเผาตอซังข้าวถือว่าเป็นสิ่งบ่ดีเลยพี่น้องเด้อนะครับรณรงค์ไป บางหน่วยงานถึงกับต้อง ออกส่งเสริมลดการไถ ลดการเผาตอซังข้าวพวกนี้นะครับเช่นบางอบตบาง เทศบาลเขาเจ้าก็สนับสนุนในรูปของน้ำมันเชื้อเพลิงค่ารถไถ เทศบาลใดมีรถไถอยู่แล้วก็สนับสนุนรถไถไถกบตอซังให้เกษตรกรให้ไทบ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายเพื่อลดปุ๋ย เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนะครับเขาเจ้ารณรงค์กันถึงขนาดนั้นนะครับพี่น้องแล้วเฮาเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของแปลงนี่สิไถถิ่มซื่อๆบ่นะครับขันหูจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับโดยเฉพาะเฟื่องเขาครับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับพี่น้องอย่าไปไถถิ่มเด้อพี่น้องเด้อไถกบลงไปในดินในแปลงนาเฮาคือเก่านั่นแหละเพื่อเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอินทรีย์วัตถุเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องไปนักเอาแต่ปุ๋ยเคมีโดยอินทรีย์วัตถุบ่ใส่ลงไปจักเทื่อนะครับต่อไปดินพี่น้องก็จะมีปัญหาการปลูกพืชก็จะมีปัญหา ยิ่งจะต้องเพิ่มต้นทุนการผลิตขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าจะต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยเคมีลงไปให้หลายๆขึ้นบ่ซั่นมันสิบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการไถกบตอซังข้าวนะครับมีประโยชน์จะได้กับขวัญใจ ชาวทุ่งเนี่ยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ระหว่างทางเมื่อบ้านเนาะเห็นมันเป็นจังซี่ก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องที่แรกลงมาเบิ่งว่าเพิ่นเผาแล้วเพิ่นจังไถบ่ซั่นจริงๆเพิ่นก็บ่ได้เผาพี่น้องเพิ่นไถกบไปเลยนะครับ ถ้าเพิ่นมีน้ำหมักมีหยังมาหดลงไปอีกก็ยิ่งจะเปื่อยเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าในฟางเขามันก็มีธาตุอาหารอยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับ ถึงจะมีอย่างละนิดละหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไถเผาถิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาว่าท่านบอกว่าเผาละเฮ็ดง่ายซั่นเนาะ <laughs> กำจัดแหล่งเชื้อโรคว่าซึ่งไอ้ผลได้มันก็บ่เท่อผลเสียเนาะพี่น้องเนาะนะครับผลได้มันก็บ่สู้ผลเสียบ่หลายเท่าผลเสียผลเสียนั่นหลายกว่านะครับ อ่ะจะได้ข้อเกษตรกรเว้าเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์มีของดีอยู่กับตัวเผาถิ่มปุ่นไปซื้อปุ๋ยเคมีผุนมาใส่ ปุ๋ยเคมีก็ดีอยู่ดอกว่ามันมีธาตุอาหารสูงแต่มันบ่ปรับปรุงโครงสร้างดินให้เฮามันบ่มีอินทรีย์วัตถุเติมในดินนะครับเมื่อดินขาดอินทรีย์วัตถุปุ๋ยเคมีก็ช่วยพี่น้องบ่ได้เด้อนะครับฉะนั้นอย่าไปปะอย่าไปถิ่มอินทรีย์วัตถุปรับปรุงดินก็คือฟางข้าวของดีของฟรีที่ ธรรมชาติที่ ธรรมชาติเพิ่นเพื่อไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือตอเฟืองนั่นแหละนะครับเอาคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจะพบกันใหม่สวัสดีครับ บรรยากาศฝากพี่ฝากน้องทั้งระหว่างทางเมื่อบ้านพี่น้อง จักอยู่ไสดอก ช่วงก็หลงแล้วล่ะ เดี๋ยวถามทางเมื่อเลย <laughs> งั้นแดด แมบแมบอยู่บัดนี้